ขนมจ้าขนมเยอะจ้าอ้าวหนูหนูขนมหน่อยไหมหนูเอ้ย ไม่เอาเหรอโอ้โห
นี่ไอยอด แกจะบ้าหรือไงวะ ให้ฉันมาเดินหาคนที่มีความสามารถภายในวันเดียวเนี่ย ใครมันจะไปทำได้
อุ้ยน้ำหอมผู้ชายขยี้ใจจังเลย ขนมไหมจ้าพ่อหนุ่มจ้าพ่อหนุ่มสุดหล่อจ้าขนมไหมจ้า
ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบของหวาน
โอ้ยซื้อหน่อยสิพ่อหนุ่มจะได้ไม่ผอมแห้งแรงน้อยแบบเนี้ย
ไอ้เจมึงอย่าขำดิวะ เออนี่ แกหานักร้องหน้าใหม่ให้ค่ายนี่ แกก็รู้นี่ว่ามันจับตามองแกอยู่อ่ะ
เออ ฉันรู้นะ แต่ภายในวันเดียวนะเว้ย ใครมันจะไปทำได้ ให้เวลากันหน่อยดิ เฮ้ยยอด ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้วว่ะ
อะไรวะ
นี่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนฟังเพลงอ่ะ เขาจะชอบฟังนักร้องที่ร้องเพลงเพราะ ให้แรงบันดาลใจกับพวกเขาได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันสมัยใหม่แล้วเว้ย คนฟังเนี่ยเขาต้องการอะไรใหม่ๆ ให้แรงบันดาลใจ inspiration อ่ะ
นี่ ไอ้เจ นี่แกอย่าบอกนะว่า แกจะเอาไอ้เจเนี่ย แกไม่ได้ยินเสียงร้องเมื่อกี้ได้ไง เสียงแหลมเป็นกับนกแก้ว
เฮ้ย นกแก้วซะที่ไหนกัน นี่ละพรสวรรค์แหละ
ขนมไหมจ้าขนม20จ้า3 กล่อง100ไปเลยนะจ้า ขนมไหมจ้า20 บาทจ้าขอ20นะ
เห็นไหม
3 ถุงแล้วไปเลย
เห็นไหม
เอาหน้า ก็เดี๋ยวก็ค่อยจูนเสียงเอา ไม่เห็นเป็นไรเลย
นี่ไอ้เจ แกต้องบ้าแล้วแน่ๆเลยอะ
เอาหน่ายอด ฉันขอให้ครั้งเดียว นะ
ตามใจแล้วกัน
ว่าไงจ๊ะสุดหล่อซื้อขนมเหรอจ๊ะ
สวัสดีครับ จะเป็นอะไรไหม ถ้าหากว่าผมจะเหมาขนมทั้งหมดนี้เลย
เหมาหมดนี่ หลายบาทอยู่นะคุณ แล้วถ้าคุณเหมาหมดฉันจะไปขายอะไรต่อ
แล้วคุณไม่คิดว่าคุณอยากกลับบ้านไวกว่านี้หรอ ขายหมดไว ก็ได้กลับบ้านไว มีเวลาทำอย่างอื่นตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่อะไม่เคยคิดแบบนั้นเลย แต่คุณก็ฉลาดดีนะ
ถ้างั้นผมเหมาหมดนี่เลย แต่ว่าผมมีข้อแม้
นั่นไง ฉันว่าแล้ว ถึงฉันจะจนเนี่ยนะแต่ฉันก็ทำอาชีพสุจริตนะเว้ย ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือหรือว่าจะมาหวังอะไรจากฉันหรอกนะไปเลยไปไปไหนก็ไป
เออไม่ใช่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 คุณใจเย็นๆก่อนสิฟังผมก่อนผมไม่ได้หมายความแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นด้วยตรงกันข้ามต่างหากล่ะผมจะมาหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณให้คุณได้ก้าวหน้ามีอนาคตที่ดีกว่านี้ยังไงเล่า
อะไรอะ
โอเค <coughs> ผมชื่อเจนะ เป็นคนมีความสามารถคนหนึ่งในบริษัทผมกำลังมองหานักร้องหน้าใหม่อยู่ ซึ่ง ผมคิดว่า ผมเห็นอะไรบางอย่างในตัวคุณนะ
นักร้องฉันเนี่ยนะคุณได้ยินเสียงฉันหรือยังตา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 งเนี่ยฉันรู้ว่าตัวเสียงตัวเองเนี่ยเป็นยังไง
โอเคโอเคโอเค ก็ใช่ผมรู้แต่แบบคุณนี่แหละ เป็นเอกลักษณ์ ทำให้คนเข้าถึงได้ง่ายเชื่อผม
แต่ถ้าคุณหลอกฉันนะ คุณโดนหมัดแน่
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น คือผมจะชวนคุณไปเป็นนักร้องจริงๆนี่ผมสาบานได้เลยนะ แต่ก่อนอื่นนะผมว่า คุณต้อง ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ทำไมอะชุดฉันไม่ดีตรงไหน
เออไม่ใช่แบบนั้นผมไม่ได้ว่าคุณดูไม่ดีคือมันก็สวย คือสวยดูดีสำหรับคุณนะแต่คือจะพูดอะไรวะคือ แต่ว่ามันดูไม่เหมาะกับ ช่างมันเถอะเอาเป็นว่านี่ครับ นี่เป็นค่าขนมรวมกับค่าเสื้อผ้า อ๋อนี่ครับเกือบลืมไปเลยอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย นี่ครับนี่เป็นนามบัตรของบริษัทผม พรุ่งนี้ตอนบ่าย 3 โมง คุณไปเจอผมที่นี่นะครับ ที่อยู่ในนั้นแล้ว มานะ
เอ้ยคุณขนมอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
ขนมไหมจ๊ะ กล่องละ20จ้าสั่ง200ไปเลย สั่ง200เลยนะกล่องละ20แหละนะจ๊ะ ตาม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 
นี่เจ ฉันเตือนแกแล้วนะ ป่านนี้ไอ้แม่ค้านั่นน่ะเอาเงินไปเที่ยวเล่นหมดแล้ว
นี่ไอ้ยอดหุบปากไปเลย คนกำลังเครียดอยู่ คุณมิว นี่ คุณสวยมากเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะคะ
อ๋อ คนนี้ครับ คนนี้ชื่อยอดเป็นเพื่อนผมแล้วเขาก็เป็น produce ในโปรเจกต์นี้ด้วยครับ
อ๋อฉันจำได้ค่ะคนที่บอกไม่ชอบกินหวานใช่ปะใช่ปะ ใช่ปะ เอ้ย
ผมเองอะ
แล้ว ฉันต้องทำไงต่อคะ
อ๋อเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราจะ ลืมไปเลยครับ คนนี้คุณหวานนะครับเป็นหัวหน้าของบริษัทเรา สวัสดีครับ
แหม คุณเจนี่ก็สายตาเฉียบคมดีเหมือนกันนะคะเนี่ย อุตส่าห์ไปพาแม่ค้าขายขนมมาจากสวนสาธารณะเนี่ยนะ แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะ จะทำอะไรก็รีบๆทำฉันมีงานอย่างอื่นต้องทำอีกเยอะ
เจ้านายคนนี้ก็ปากแซบอยู่นะคะ
ครับ แต่ว่า คุณไม่ต้องกลัวหรอกนะครับ ผมเชื่อว่า คุณต้องทำได้แน่ๆ เชิญเลยครับห้องอัดอยู่ทางนู้น
Let it go, let it go. The cold never binding me anyway.
นี่คุณเจ เดี๋ยวคุณช่วยพาเธอไปเซ็นสัญญาด้วยนะ
ครับ คุณมิวครับ ผมไม่คิดเลยอะว่าคุณจะร้องเพลงได้เพราะขนาดนี้อะ
มีอีกหลายอย่างเลยนะคะที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับฉันน่ะ
ผมดีใจมากเลยนะครับที่ได้คุณมาร่วมทีมอะ
หมายความว่า
ใช่ครับถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเซ็นสัญญากันเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลาแล้วเราก็ไปฉลองกัน
ค่ะ
ครับ
ฉันเป็นแม่ค้าขายขนมข้างทาง และนี่เป็นเรื่องราวตัวอย่างเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่า เราทุกคนมีความสามารถมากมาย เพียงแค่ต้องการเวลาในการค้นหามัน แม้ว่าชีวิตประจำวันของฉันจะเป็นแม่ค้าข้างทาง แต่ก็สามารถมีเสียงที่ไพเราะได้ และไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ขอแค่คุณมีใจที่มุ่งมั่น สักวันหนึ่งโอกาสจะมาหาคุณเอง